Encontré al patito Juan.
หางานทำดีกว่าไม่มีงานทำเลยช่วงนี้ เฮ้ยมีงานอะไรเนี่ยนักมวย นักมวยเราอยากเป็นนักมวย นักมวยด้วยเหรออยากเป็นพอดีเลย มา โอเค ฉันเตรียมพร้อมที่จะไปแล้ว ฉันสมัครการเรียบร้อย ไปเลย เฮ้ยหนังสือพิมพ์ เฮ้ยโทรศัพท์ ทิ้ง ทิ้งโทรศัพท์ก่อน โอเค ไปเลย ไปแล้ว โอเคตอนนี้ฉันก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแหละ มางานแหละ ไปดีกว่า ไหนล่ะงาน เออ ไหนวะคู่แข่ง อ่าฮะ ใครมาแข่งกับฉันเนี่ย ให้ฉันเอง มามาแข่งกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเลยฉันอยากดูแล้ว สู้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 ไอ้ต้มสู้สู้สู้ โอเคได้เลย ต่อเลยนะ เออเออ เออ เออ ฉันเจ็บนะเว้ย เฮ้ยไม่เป็นไร เราต่อยมั่ง อย่า เออ โอ้ย ไอ้ นี่เลย ตี โอ้ย ไอ้โอ้ยโอ้ย ไอ้เลย โอ้ยเออ โอ้ยหน่อยแน่แก ก็ยกไปที่มา มาเลย ฉันสู้เองโอ้ ไม่นะนี่เลย นี่เลย นี่เลย ตายไปซะ ไอ้บ้า โอเค ฮ่าฮ่า ต่อยมวยเสร็จแล้ว เฮ้ เอ้ฮ่าฮ่า จะเป็นกรรมการเดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันนายชนะ นายชนะรู้ไหม นี่นายชนะเย่ เย่ฉันชนะแล้ว เย้ชนะแล้วเว้ย ให้นอนอยู่ตรงนี้ เห็นไปยกขึ้นยังไง นี่ เฮ้ยฉันพูดแล้ว ดีใจด้วยดีใจด้วย นายชนะฉันนายเก่งมากเลยขอบคุณ บ๊ายบายฉันชนะแล้วเว้ยฉันเอาเงินรางวัลกลับ ไปเลย ไปเลย บ๊ายบาย นี่นี่นายเก่งมากเลย อืมไปละ เงินรางวัลกัน เป็นเงินรางวัลแป๊บ นึงโอเคมาแล้ว ไหนเงินรางวัลค่ะ เงินรางวัลค่าไหน ไหนเงินรางวัลค่าเอามาสิ โอ้ไม่มีหรอก เฮ้ยแล้วเฮ้ยจะมาแข่งทำไมเนี่ย มาแข่งทำไมเนี่ย จะมาแข่งทำไมเนี่ย บอกไม่มี อุ้ย ไม่แกนี่นะ บอกไม่มีโอ้ นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ไง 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 โอ้ นี่ ฮะไม่ให้เงินรางวัลฉันเอง ฉันเจ็บนะเว้ยมาที่แขนหักเลยเนี่ยแกเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเนี่ย เฮ้ย แค่นี้ครับไปแล้วปิ้ว